พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ถึงยังท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลกองทัพเรือข้าราชการประจำจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และต่อมาทรงพระดำเนินไปทรงประกอบพิธีเจิม ‘เรือหลวงช้าง’ ณ พระพลาพิธี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงศีล ทั้งนี้กองทัพเรือได้รับการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหมให้จัดสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกเพื่อมาประจำการในกองทัพทดแทนยุทโธปกรณ์ที่ปลดประจำการลงซึ่งเป็นไปตามแนวทางการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือเพื่อรองรับบทบาทและหน้าที่ของกองทัพเรือในด้านการป้องกันประเทศการรักษาผลประโยชน์และเส้นทางคมนาคมของชาติทางทะเล โดยการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า ‘เรือหลวงช้าง’ ตามชื่อของหมู่เกาะช้างในจังหวัดตราดซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพเรือที่ได้กำหนดหลักเกณฑ์การตั้งชื่อเรือรบตามประเภทของเรือโดยในส่วนของเรือยกพลขึ้นบกได้กำหนดให้ตั้งชื่อตามเกาะต่างๆในประเทศไทยหมายเลขเรือ 792 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จขึ้นยัง ‘เรือหลวงช้าง’ ทรงรับการถวายความเคารพจากยามใหญ่ ในการนี้แตรเดี่ยวเป่าถวายความเคารพ3จบ เรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดหลวงจำนวน21นัด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อ ‘เรือหลวงช้าง’ แล้วทรงคล้องพวงมาลัยณบริเวณหัวเรือ แล้วทรงพระดำเนิน ไปยังห้องโถงนายทหาร พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการฐานเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ‘เรือหลวงช้าง’ จำลอง และพลเรือเอกชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลองลูกปืนยิงสลุดหลวงนัดแรก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้บัญชาการกองเรือยกพลขึ้นบกและยุทธบริการกองเรือยุทธการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อ ‘เรือหลวงช้าง’ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้บังคับการเรือหลวงช้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมาลาปักชื่อ ‘เรือหลวงช้าง’ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้ทอดพระเนตรภายในห้องสะพานเดินเรือของเรือหลวงช้าง ซึ่งเป็นห้องควบคุมการเดินเรือ เพื่อให้เรือสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ตรงตามเวลา โดยมีนายยามเรือทำหน้าที่ควบคุม และสั่งการบนสะพานเดินเรือ ตามแนวทางและคำสั่งการของผู้บังคับการเรือ ภายในมีอุปกรณ์สำหรับการนำเรือที่ทันสมัย เช่น เรดาร์เดินเรือจำนวน 2 ตัว แบบ X-band และ S-band แผนที่อิเล็กทรอนิกส์ GPS สำหรับการนำเรือ ระบบกล้องวงจรปิดที่สามารถใช้ตรวจสอบในขณะปฏิบัติการยกพล และขณะปฏิบัติการร่วมระหว่างเรือกับอากาศยาน รวมทั้งระบบถือท้ายที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย สำหรับเรือหลวงช้างลำนี้เป็นเรือหลวงลำที่ 3 ของราชนาวีไทย ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาแบบมาจากเรือ LPD Type 071 ซึ่งเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ โดยกองทัพเรือมอบหมายให้บริษัท China Shipbuilding Trading หรือ CSSC ต่อเรือ ต่อขึ้นณอู่ต่อเรือหูตงจงหัวนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้เวลาในการต่อเรือ 4 ปี แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2566 โดยเดินทางถึงประเทศไทยและเข้าประจำการเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 ทั้งนี้เรือหลวงช้างมีความยาวตลอดลำ 210 เมตร ความกว้าง 28 เมตร กินน้ำลึก 7 เมตร ระวางขับน้ำ 25,000 ตัน มีขีดความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชา การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก สามารถลำเลียงกำลังรบยุทโธปกรณ์และยกพลขึ้นบกได้จำนวน 650 นาย อีกทั้งสามารถปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานของกองทัพเรือได้ทุกประเภท นอกจากนี้มีภารกิจในการสนับสนุนการปฏิบัติการของเรือดำน้ำ อาทิ การช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย การอพยพประชาชน การสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ ปัจจุบันมีนาวาเอกธีรสารคงมั่น เป็นผู้บังคับการเรือหลวงช้าง มีกำลังพลประจำเรือ 196 นาย แบ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตร 26 นาย นายทหารประทวน 135 นาย และพลทหาร 35 นาย ที่ผ่านมาได้เข้าร่วมภารกิจการฝึกผสม Blue Strike 2023 ระหว่างกองทัพเรือไทย และกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือในระดับทวิภาคี ที่มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งในการช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคงทางทะเล